วันนี้มาดูวิธีการเจียลูกถ้วย ของตัว <coughs> เพลาลูกเบี้ยวลิ้นไอดีไอเสียเนี่ยนะ ลูกถ้วยของลิ้นไอดีไอเสียนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไอดีฝั่งโน้นก็เป็นของไอเสีย พอเราวัดระยะห่าง clearance ได้ สมมติมันเกินนะมันเกินก็คือระยะมันน้อยลงนะความ clearance มันน้อยมันยันนั่นเอง ถ้ามันยันปุ๊บจะทำยังไงทีนี้ ถอดเอาตัว สมมติเราถอดออกมาแล้วนะนี่คือลูกถ้วยนะ เราถอดออกมาแล้วก็มาวัดลูกถ้วยนะครับ ภายในเห็นไหมครับนั่นคือรอยเจียแล้ว นะครับรอยเจียแล้วนะตรงนี้เขาเจียตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะไปเจียออกเราก็วัดก่อน วัดขนาด วัดขนาดจากด้านหน้านี้นะ มาถึงภายในนี้ เท่าไหร่ เราจะเจียออก กี่ feeler มิลนะเราก็จะได้บวกลบคูณหารได้เพราะฉะนั้นลูกถ้วยทุกตัวเราก็เขียนเป็นตารางไว้ ว่าเราจะเจียออกเท่าไหร่ นะครับแล้ววิธีการเจียนะอันนี้ก็เจียง่ายๆนะ <coughs> เจียตรงนี้มันเจียง่ายมันไม่ต้องไปเจียที่แผ่นชิม ก็เอามาขึ้นสว่านนี้นะ นี่ใส่ลูกถ้วยเข้าไปเห็นไหม แล้วก็ จับไว้แต่ต้องให้มันเรียบนะ ดันนี่ลงไปมันก็เจีย ปืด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  แล้วก็ออกมาวัดระยะให้มันได้คืออย่างตามขนาดที่เราต้องการ เมื่อเราได้ขนาดตามต้องการเสร็จแล้วเราก็ไปใส่กับคืนนะอันนี้เป็นหลัก สั้นๆนะโอเคขอบคุณครับ